M357A นะครับคันนี้ล้อโตนะครับเป็นล้อโตพร้อมฐานบุกเบิก4นะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเป็น FC จากจังหวัดเลยนะครับที่อุดหนุนไปนะครับ ใครที่อยากได้ YM 357A ล้อโตแบบนี้นะครับยังมีให้เลือกอยู่นะ ยังเหลืออยู่2คันนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ YM ที่ไม่ใช่ล้อโตเราก็มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ357A 351A นะครับก็เมื่อวานนี้ก็มี FC จากทาง ลำปางนะครับลำปางหรือน่านเนาะครับก็มามัดจำไว้1คันนะครับเป็นตัว YM นี่แหละครับก็ขอบคุณ FC ทาง ลำปางนะครับแล้วก็ FC ท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนครับอยากได้สวยๆอย่างนี้นะครับอยากได้ยันมาอยากได้คูโบต้านะครับ ทักทายเข้ามานะครับก็ ถามได้เลยนะครับว่าลูกค้าจะซื้อเงินสดราคาเท่าไหร่จะซื้อเงินผ่อนราคาเท่าไหร่นะครับ เงินสดและเงินผ่อนนะครับมี เป็นราคาโปรโมชั่นทุกคันนะครับเสี่ยอ้วนก็ขายนะครับแบบราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับมีช่วงนี้มีรถจัดโปรนะครับมีรถจัดโปรที่อยากนำเสนอนะครับ อยากจะนำเสนอนะครับ YM 351A นะครับกับ 357A นะครับจะจัดโปรนะครับอ่ะคันนี้เลยนะครับ200กว่าชั่วโมงนะครับ จัดโปรนะครับดาวต่ำนะครับเซลอ้วนเปิดดาวที่ 30,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับ YM 51A 57 นะครับแล้วก็มีคันที่จัดโปรดาวต่ำได้ก็อีกคันหนึ่งก็คันนี้เลยนะครับดาวอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ 30,000 40,000 50,000 นะครับดาวได้ประมาณนี้นะครับ มีคันที่ดาวได้ต่ำๆมีคันที่ดาวปานกลางนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ วันนี้ก็ อัปเดตประมาณนี้นะครับใครที่สนใจคูโบต้าสนใจยันมาก็ทักทายกันเข้ามานะครับเสี่ยอ้วนอากาศเย็นมากเลยครับ <laughs> คุยไปสถานไปนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ อากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตกนะครับแต่อากาศเย็นมากเลยนะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับ EF 514 YM 357 351 EF 39 คูโบต้า40แรงคูโบต้า50แรง นิวฮอลแลนด์นะครับก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย 0947064430 นะครับ เกรด A เกรด B เลือกได้เลยนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับสนใจคันไหนโทรมานะครับสวัสดีครับ